กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุกูสุกคนนะครับ เด้อพบกับช่องเพชรชมพู channel นะครับ มากินข้าวอยู่แล้วพี่น้อง กินข้าวกับลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่ ทำใหม่สดๆร้อนๆเลยพี่น้อง กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง เหนียวร้อนๆนะจ๊ะ ทำยังไงพี่น้อง ลาบไก่ ใส่ลูกชิ้นพร้อมพี่น้องสักชิ้นมันเหลือ ก็เกลือพี่น้อง ช่วงนี้เป็นโควิดเด้อพี่น้องบ่ได้ไปถ่ายคลิปทางนอกเด้อพี่น้อง มีแต่โควิดอยู่แต่บ้าน บ้านกินอยู่บ้านพี่น้อง ทำร้อนๆกินร้อนๆพี่น้อง ห่างไกลโควิด กินอยู่บ้านทำอยู่บ้าน อยากเฮ็ดเมนูอีหยังทำอีหยังกับคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ให้กินอะไรทำอะไรคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง พอสมควรแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเพชรพร้อมนะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บพี่น้อง แซ่บ